งั้นอีอ่านแล้วกันนะคำถามน้ำหวานปัญญาจารย์บทที่9ข้อ4อ่านเนื้อความพระคัมภีร์แล้วอ่านคำถามเขาเลย
เขาบอกว่าส่วนคนใดที่มั่วสุมอยู่กับคนที่มีชีวิตคนนั้นก็มีความหวังได้ ใช่หรอวะ ด้วยว่าสุนัขที่เป็นก็ยังดีกว่าสิงห์ที่ตายแล้ว เขาถามตรงนี้ว่า
เขาถามอะไรเชิญ
เขาถามว่ามันมีความหมายซ่อนไหมหรือว่าแปลตามตัว
แค่นี้ใช่ไหม
เขาถามแค่นี้
โอเค
พูดได้
ส่วนคนใดที่มั่วสุมอยู่กับคนที่มีชีวิตขีดเส้น
กับคนมีธรรมะ
คนที่มั่วสุม
คนที่บาปกับคนไม่บาปกับคนที่มั่ว
นะขีดเส้นคำว่าคนที่มั่วสุม ขีดเส้นอีกคำหนึ่งคนที่มีชีวิต ตรงนี้จะมีคนอยู่สองคน ใช่ไหม
หมากับสิง
มั่วสุมกับคนมีชีวิต
หมากับสิง มนทินกับไม่มนทิน
ไม่เหมือนกับคนบาปกับคนไม่บาป
โอเคไหมเข้าใจนะ
เข้าใจ
แม่มึงเดี๋ยวอย่าเพิ่งยกมาสิแม่กำลังเรียนอยู่
เหมือนกับคนมีพระเจ้ากับคนไม่มีพระเจ้า
ไป เอาไว้ที่เดิม
เหมือนคนชอบธรรมกับคนอธรรม
ตกลงเดี๋ยวจะฟังรู้เรื่องแม่เราอะ
หนูฟังอยู่ฟังรู้เรื่องตอน
ถุงมือคอแคกคอแคก
วันหลังตรงจะไม่ได้มานะ นี่นั่งเฉยๆเอามาเต็มเลย
เขาก็ยังมีความหวังใจได้ที่จะ
ไม่ต้องคือไม่ต้องทำอะไรมันเสียงดังเข้าใจไหม ไม่ต้องทำอะไรตอนนี้อยู่เฉยๆปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ
เอาอย่างโอเคนะ พี่ให้ขีดเส้นสองคำ คือคำว่ามั่วสุม กับคนที่มีชีวิต แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นว่ามันมาขยายความที่ตรงไหน <coughs> นะ คนนั้นก็มีความหวังใจ แสดงว่าไอ้คนที่มีความหวังใจก็คือคนที่มั่วสุม
อ่า
โอเคเข้าใจยัง ด้วยว่าสุนัขที่เป็นก็ยังดีกว่าสิงห์ที่ตาย ขีดเส้นคำว่าสุนัขที่เป็น
อันนี้เป็นไงอาสี
สุนัขที่เป็นนี่แหละคือคนที่มั่วสุม ใช่ไหมเพราะมันมีความหวัง ใช่ไหม นะ
พระคำแปลพระคำเลย
นะสุนัขที่เป็นนะ ก็คือคนที่มั่วสุม กับคนที่มีชีวิตและคนสุนัขที่เป็นตัวนี้นะก็คือคนที่ยังมีความหวัง ใช่ไหม โอเคนะ ที่พี่ให้เวลาเราเยอะๆให้เราคิดให้เราแกะเนี่ยเพื่ออะไรรู้ไหม นะพูดตรงๆนะ โบสถ์เขาไม่มีสอนแบบนี้หรอก แม้คุณจะแกะพระคัมภีร์ไม่เป็นคุณจะได้แต่ว่าเวลาเขาแบ่งปันอะไรมาคุณก็กระดาษจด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 คุณไปดูที่โบสถ์ดิมันจะมีสมุดเล่มหนึ่งพระเทศอะไรพระตั้งจดที่เป๋งเลยแล้วก็ถึงว่าก็ไปเซลล์ก็เอาตรงนี้ไปสอนเขา
ใช่ใช่
ไปคำสอนมันพระบุรุษสอนต่อกันมา
เขาไม่มีเนื้อความอะไรอะ
นะแต่ที่พี่
ไม่มี
ไม่มี
ทำแบบนี้เพื่อเราจะรู้จักหัดแกะเวลาอ่านและสงสัยเนี่ยนะพระเจ้าสัญญาเราไว้ว่าคุณไม่ต้องไปเรียนกับใครเรียนกับพระองค์
ใช่
โอเคนะนี่พี่ถึงให้วิธีนี้กับพวกเรา โอเคนะเพราะฉะนั้นคนที่มั่วสุมก็คือคนที่มีความหวัง นะเขาเปรียบเสมือนสุนัข ที่ยังมีชีวิตอยู่
เหมือนกับว่าไม่มีค่าดีกว่าละ
เพราะฉะนั้นไปเปรียบเทียบกับคนที่มันเป็นสิงห์ นะ เขาบอกว่า ถ้าสิงห์ตัวนี้มันตายแล้วเนี่ยนะ ก็อย่างที่อ้อมพูดอะตายแล้วไม่เกิดประโยชน์อะไรหรอก ถึงแม้จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนสามารถกัดคนสามารถคำรามและให้มีคนเกรงกลัวหรือว่ามีอิทธิพลขนาดไหนมีศักยภาพขนาดไหนก็ตามสิ่งแสดงถึงความยิ่งใหญ่การครอบครองการเป็นผู้นำหรือศักยภาพเนี่ยนะถ้ามันตายแล้วไม่เกิดประโยชน์อะไร <coughs> ไม่เกิดประโยชน์อะไรในที่นี้นะ หมดความหวัง ใช่ไหมหมดความหวังแล้ว <coughs> ดูนะ เพราะว่าคนที่เยอะเพราะว่าคนเป็นเห็นไหม คนเป็น หมายถึงอะไรอ่ะ คนเป็นนี่ก็คือคนยังไม่ตาย
ยังไม่ตาย
นะคือไอ้คนที่มั่วสุมเนี่ยแหละที่มันไม่มั่วสุมคนเป็นนั่นแหละมันยังไม่ตาย
นี่สุนัขไง
นะเพราะว่าคนเป็นย่อมรู้ว่าเขา คงจะตาย เห็นไหม นะ
เรายังไม่
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคนที่มีความหวังที่มันเป็นมั่วสุมว่าคนเป็นเนี่ยนะคนมีชีวิตเนี่ยมันรู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยมันต้องตาย เห็นไหมมันเห็นถึงความตายในอนาคตเนี่ย ซึ่งมันไม่อยากตาย ซึ่งหรือว่าอะไรมันรู้ถึงวันหนึ่งวันหน้าจะต้องถูกพิพากษา เห็นไหมเพราะว่าคนเป็นย่อมรู้ว่าเขาเองจะต้องตาย แต่คนตายแล้วไม่รู้อะไรเลยเหมือนกับไอ้สิงห์เนี่ยที่มันคิดว่าตัวมันแน่ตัวมันฉลาดตัวมันเก่งตัวมันมีศักยภาพตัวมันพึ่งตัวเองได้หรืออะไรได้เนี่ยนะมันไม่รู้ตัวมันตายแล้ว
อืมมันพยองมันพยอง
เข้าใจไหม เนี่ยก็เปรียบเทียบเหมือนคนมีปัญญากับคนไม่มีปัญญาแหละ
มันลืมตัว มัน ลืมตัว
นะคนที่คิดว่าต้องพึ่งพระเจ้ากับคนที่คิดว่ากูพึ่งตัวเองได้
อ๋อ
เนี่ยโอเคไหมเพราะฉะนั้นคนที่พึ่งพระเจ้าอยู่ก็ที่เรายกตัวอย่างกันมาหลายๆอันเนี่ยมันก็เฉียดแต่มันไม่ตรงประเด็นไงเหมือนกับ <coughs> ไอ้หญิงที่จะกินเศษอาหารสุนัขอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
เป็นคนนั้นคนเป็น
นะพระเยซูมาเพื่อคนอิสราเอลมันคิดว่าเป็นสิงห์ มันชอบทำ
แต่มันตาย
แต่มึงไม่รู้ว่ามันตายแล้ว
ตายจากพระเจ้า
นะแต่ไอ้คนที่ไปมั่วสุมคนที่มีชีวิตเนี่ย นะมันพยายามจะไปหาชีวิตไงมันถึงไปมั่วสุมด้วย เพราะมันต้องการชีวิตมันถึงไปมั่วสุมกับคนที่มีชีวิตเห็นไหมเพราะมันรู้ว่าวันหน้ามันต้องตาย
อืม อืม
นะแสดงว่ามันแสวงหาการมีชีวิต มันไม่ได้แสวงหาอะไรไอ้ขณะนี้มันยังไม่ตายแต่มันรู้ว่าสิ่งที่มันต้องแสวงหาคือมันต้องแสวงหาชีวิตนิรันดร์ โอเคไหมนี่คือความหมายที่ทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ในนี้โอเคนะโอเคนะ นะอ่านต่อนะแต่คนตายแล้วก็ไม่รู้อะไรเลย เห็นไหม นะไอ้คนตายแล้วก็คือไอ้สิงห์นั่นแหละ เห็นไหมสิงห์ที่ตาย สิงห์ที่ตายก็แปลอันเดียวกันเข้ามาพูดทีว่าคนที่ตายแล้ว ก็คือไอ้สิ่งที่ตายแหละ นะไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้อะไรเลยเขาหาได้รางวัลอีกไม่เห็นไหม นะเขาก็ได้ไอ้ทรัพย์บนโลกแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนั่นเอง ที่เขาได้เป็นสิงห์พังงาดพังงาดโอเคไหม ด้วยว่าใครๆก็พากันลืมเขาเสียหมดเห็นไหมสิ่งที่เขาได้ไว้ในชีวิตเขา ไม่มีใครจดจำอะไรเขาเลย นะเป็นของอนิจจัง ที่เขาได้เป็นสิงห์ โอเคไหมเป็นอนิจจัง นะแต่ไอหมาตัวนี้ได้อนิจจัง โอเคได้ชีวิต โอเคนะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ตัวเราต้องรู้ตัวว่าเราเป็น มนุษย์ที่เป็นหมาคือเป็นมลทิน
อืม
เข้าใจไหม
แต่รู้ตัว
เราต้องรู้ตัวเราเป็นหมาที่ไม่มีพิษสงไม่มีความสามารถอะไรเลยเมื่อเทียบกับคนอื่นเขาอะให้เรารู้ว่าเราเป็นมลทินถ้าคุณคิดว่าคุณต่ำต้อยนะพระเจ้าก็จะยกคุณขึ้น
ขอเป็นหมาดีกว่า
เป็นหมาดีกว่า
เป็น
นะโอเค
ขอเป็นหมาเลย
ค่อยๆแกะทีละคำ
อืม
แล้วดูว่า
ของมันแกะยากเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้คำเนี้ยมันจะอยู่ในพระคัมภีร์หมดแล้วพี่บอกแล้วไง
มันเหมือนจะออกอ่ะมันเหมือนจะมันเหมือนจะออกแต่มัน
คำแปลมันจะอยู่ในพระคัมภีร์หมด
1 2 3 4 5 6
ออกไม่ออกอ่ะ
เราต้องโยงกันว่าค
อันนี้ได้ยินทุกวัน
ำนี้มันตรงคำนี้มันตรงกันไหนคำนี้ตรงกันไหนคำนี้คืออะไร
เอาจริงนะจริงๆ
คนที่ผูกพันคือใครนะคือหมา
เพราะเหมือนสติปัญญาเราไม่ถึง
นะคือคนที่มีความหวัง
มันจะเป็นแบบ
เห็นไหม นะคือคนที่มีความหวัง
มันไม่เก็ต
นะ